จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะออรอออนทัวร์ข้องมากิโนวันนี้นะ จะพามาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะข้องจังหวัดลพบุรีนะแหมแซงนี่นะข้องจังหวัดลพบุรีนะ เดี๋ยวโฟกัสไปที่บรรยากาศนะอย่าโฟกัสซิ่วแต่อย่างใด ลองไปดู นี่เห็นไหม นี่บรรยากาศ ตรงไกลๆเห็นไหมนู่นตรงไกลๆตรงนี้นะ ตรงไกลๆตรงนี้นี่ มันจะเป็นสะพานเชื่อม มันเหมือนเป็นสั้นเขื่อน ที่แบบกันน้ำให้ออกให้เข้าได้อะนะคิดว่านั้นใช้คำง่ายๆนะ แล้วก็มันก็จะเป็นทางที่ให้เราเราเข้าไปเที่ยวได้ด้วยจะด้วยจะมีรถเหมือนรถซาฟารีอะนะ แล้วก็มีมีเด็กๆที่นำเที่ยวด้วยนะ หนังผ่านไป หนังจากจุดตรงเนี้ยผ่านไปเลยนะผ่านไปจนถึงจุดนู้น โน่น ไปถึงจุดนู้นเลย แล้วก็เห็นไหมไกลๆลิบๆสีขาวๆนั่นก็คือพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นนะที่คืออยากจะขยายจังแต่ใครคงขยายได้ไหมเออ มันไม่ค่อยชัดอะนะ เออ มันไม่ค่อยชัด มันไม่ค่อยชัด แต่ว่านั่นแหละ มันอยู่ตรงตรงแถวนั้นเลย แต่ตอนนี้คือมันปกติน้ำตรงนี้มันจะเต็มนะ แต่นี่ยังใช้น้ำมามันแรงอะนะ อย่างที่รู้ๆกันว่าน้ำมันแรงช่วงนี้ น้ำมันแรงก็เลยมีพื้นที่อยู่แค่นี้เท่านั้นเอง แต่ถ้าสนใจก็มาเที่ยวได้นะ บรรยากาศก็มีนะเยอะแยะเลยนี่ มีรถซาฟารีนะเห็นว่ารถไกลๆตรงนู้นนะ มืดไหมวะเนี่ย รถซาฟารีไกลๆตรงนั้นมีร้านขายของที่ระลึกอยู่ตรงนู้นไกลๆอีกทีนึง โอเคนะจ๊ะ งั้น APple มากิโนออรอออนทัวร์วันนี้ไปก่อนนะ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศเรื่อยๆก็ได้นะ บ๊ายบาย